นี้โอ้ยขอบคุณมากครับ สวัสดีคุณแม่ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับปีกนะฮะคุณแม่ ขอบคุณครับ ผมมาถึงคุณแม่ก็ให้ปีกเลยนะฮะ อะไรนะฮะ โอ้ยที่โล่งด้วยสิ อ่าอย่าบินไปไหนใช่ไหม ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับ อะไรนะ ห้ามบินหนีแม่นะ ไม่บินหนีแล้วฮะ อ่าแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ ผมลีโออธิปนะฮะ นะฮะ วันนี้มานะครับผมมาให้เสียงเพลงนะครับ ผมให้ความสุขทุกคนนะครับ วันนี้เปิดตัวมาก็มากับพี่ๆทีมแดนเซอร์ของผมเองนะฮะผมวันนี้ อะไรนะ วันนี้แต่งหล่อนะ ใจตรงกับแม่เลย แหมคุณแม่เข้าข้างตัวเองหรือเปล่านะ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นนะฮะ นะฮะเพลงแรกที่จบไปนะครับผมก็เป็นเพลงของผมเองนะครับ ผมหมดดวงฤทัยนะครับอ่าซิงเกิลล่าสุดเลยนะครับผมอ่ามาฟังเพลงต่อไปกันบ้างนะครับเพลงนี้ครับก็เป็นเพลงของน้องโลเองเหมือนกันนะฮะก็ นะครับใครที่ร้องได้ก็ช่วยกันร้องด้วยนะฮะ มาเลยฮะ นะฮะ ช่วยกันร้องด้วยนะ เดี๋ยวผมยื่นไมค์ให้ร้องตามนะ เสียงน้องยังแผ่วก้องหู ยอดชู มาลายคนยากสั่งมาละสัญญาตอนจากเมื่อยามพี่พรากอย่าลืมแฟนจากน้องมาด้วยแสนรัก จนลา จึงไกลจอมแก่น จากมาละแสนห่วงห่วงแฟนต้องไกลเนื้อแน่น มาทำงานอยู่ไกลใจห่วงแต่น้องยามมองหัวใจ ฟุ้งซ่าน จากมาไม่ลืมทางบ้านหัวใจคงมัน ในรักเดียว อยู่กรุงมุ่งแต่ทำงานฝ่าฟันหาเงินเป็นเกลียว แม่ปูละคนสายไม่เที่ยวหญิงใดไม่เกี่ยวเที่ยวไม่มี ไกลละหัวใจรักกัน นานละถึ นานนับปี คงรักอยู่แค่แฟนเนื้อแน่นมาลายแฟนพี่ ไม่เคยจะเปลี่ยนใจพัก รักคงเต็มใจล้น ปี ก่อนนอนละหอมผ้า ทีแล้วแขวนไว้ที่ บนหัวนอนอยู่หลังต้องตั้งใจนิด อย่าคิดรักใครเสียก่อน สวดมนต์ละไหว้พระก่อนนอนคิดถึงพี่ก่อนอย่ารักใคร มีเงินจะกลับมารัก จูบซักรักควัน มาลัย ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจ รักเดียวยิ่งใหญ่ มาลัยแฟน โยกพร้อมกันตบมือพร้อมกันนะ เชะฮึ อยู่หลังจงตั้งใจนิด อย่าคิดรักใครเสียก่อน สวดมนต์ละไหว้พระก่อนนอนคิดถึงพี่ก่อนอย่ารักใคร มีเงินจะกลับมารัก จูบซักรักปัน มาลัย ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจ รักเดียวยิ่งใหญ่ มาลัยแฟน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห ขอบคุณสำหรับเสียงตบมืออีกรอบนะฮะข้างหน้านี่เสียงดีกันเหลือเกินนะฮะ